ใครที่มีลำโพงบลูทูธแล้วรูชาร์จหักแบบนี้นะครับชาร์จไฟไม่เข้านะครับเดี๋ยววันนี้พามาดูวิธีการซ่อมกันครับสวัสดีครับช่างตุ้ยลำโพงบลูทูธจิ๋ว DIY นะครับวันนี้มีงานซ่อมลำโพงบลูทูธนะฮะเป็นลำโพง soundbar ดอกลำโพง4ดอกแบบนี้นะครับอาการยอดฮิตก็คือรูชาร์จมันชอบหักแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการถอดมาเพื่อที่จะทำการซ่อมดูนะครับคิดว่าหัวชาร์จมันน่าจะอยู่ข้างในนี้แหละนะครับ เราก็จะทำการถอดนะครับแผงวงจรออกมาก่อนน็อตนะครับขันน็อตออกมา พอถอดออกมาแล้วเนี่ยนะครับเราก็ถอดฝาครอบวงจรออกนะครับรุ่นนี้มันจะมีฝาครอบวงจรเราก็จะพบว่าหัวชาร์จเนี่ยมันหักอยู่ข้างในจริงๆด้วยนะครับ โชคดีที่ว่าสภาพมันยังดีอยู่นะเดี๋ยวเราก็จะทำการเคลียร์พื้นที่ลายวงจรนะครับก็คือดูดตะกั่วในส่วนที่มันบัดกรีค้างๆไว้นะครับเอาออกทำให้มันเอี่ยมเหมือนเดิมนะครับก็คือทำให้มันเรียบเพื่อที่เราจะได้บัดกรีได้อย่างดี นี่นะครับขาล็อกอะไรต่างๆยังดีอยู่เลยนะครับแสดงว่า สามารถใช้ของเดิมได้แต่ถ้ามันเสียมันหักอะไรเงี้ยเราก็ต้องเปลี่ยนตัวใหม่ ทีนี้เราก็ทำการบัดกรีเข้าไปนะครับตัวบริเวณด้านข้างเนี่ยเติมตะกั่วหนาๆหน่อยเวลาเราใช้งานเนี่ยมันจะได้ไม่หักง่ายอีกนะครับแล้วก็ในส่วนของลายวงจรนะครับเล็กมากนะนี่ต้องค่อยๆบัดกรีแบบนี้นะครับพอมันติดแล้วนะครับก็ลองมาเช็คดูเสียบสายชาร์จดูนะครับอ้าวไฟเข้าแล้วนะเห็นไหมครับ ถือว่าซ่อมเรียบร้อยปกติก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับใครที่มีลำโพงบลูทูธเก่าๆพังๆนะครับซ่อมเองไม่เป็นส่งมาให้ซ่อมได้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ